แม่เฒ่าเอ๋ยลูกเคยมาแล้ว แม่เฒ่าแก้วช่วยเปิดประตูให้แด่มือสั่นวันดีเพื่อนฝูงและเฒ่าแก่พร้อมพากันแห่ลูกเขยแม่เฒ่ามา เจ้าสาว
สวัสดีทุกคนมื้อนี้เราพบกับน้องอูเนาะพบกับซองน้องอูล้องชาน หลังจากคลิปที่แล้วพาทุกคนไปเบิ่งหลังบ้านไปเบิ่งครัวการแต่งอยู่แต่งกินเนาะวันนี้ก็ฮอดพิธีเข้าพาขวัญแต่ว่าตอนนี้ก็คือยังเพิ่นกำลังจัด อันนี้เพิ่นเอิ้นอะไรก่อนแม่
เป็น ผักผักขวน
พาขวัญเนาะอันนี้มักเบง แต่งดองมันต้องเฮ็ดสองเฮ็ดคู่หนึ่งมันต้องเฮ็ดเป็นคู่
แม่นแม่น แม่น
อันนี้เป็นอยู่ในเฮือนหมู่ของน้องอูเด้อตอนนี้หมู่ของน้องอูกำลังแต่งตัวอยู่ทางในห้องกำลังแต่งหน้า
แม่น
และอีกประมาณประมาณอีกสองชั่วโมง เจ้าบ่าวกำลังสิแห่เขยมาอูก็สิไปถ่ายบรรยากาศแห่เขยให้ทุกคนเบิ่ง
เฮ็ดเฮ็ดบ่อนอันนั้นเด้อ
ฮะ
เฮ็ดบ่อนล้างตีนเคยเด้
เอออาสิพาทุกคนไปเบิ่งพิธีแห่เขย แต่เฮือนหลังน้ำพุทธไหมเนาะมาพี่แล้วก็เบิ่งพิธีการเข้าพาขวัญทางฝั่งลาวว่าสิเป็นแนวเด้ออยากได้อาสาวลาวไปเป็นไพ่ค่าดองเขาเด้อ <laughs> อันอันนี้เว้าได้บ่เว้าเว้าค่าดองได้บ่แม่น้อยฮู้บ่
เออเว้าได้ได้
แม่น้อยฮู้ว่าว่าพี่พี่อันนี้เป็นเฒ่าแก่ลุงตาพี่พี่พี่ค่าดองเขาเด้อค่าดอง
ค่าดองห้า ค่าดองห้าสิบล้านกับคำสามบาทเด้อ
ป้าค่าดองห้าสิบล้านคำสามบาทห้าสิบล้านเงินกีบกับเป็นเงินบาทประมาณเท่าไหร่แม่น้อย
เงิน
อ่าหก
อันแสนปลาย
แสนปลายบาทยังบ่ฮอดสองแสนเนาะประมาณแสนปลายกว่าบาทค่าดองหมู่น้องอูเนาะแล้วก็คำอีกสามบาทสามบาทกับประมาณ
แสนปลายกว่าบาท ทองเขาเขาจะเอิ้นจะจะเว้าทองเนาะ
เออไทยไทยจะเอิ้นทอง ทองสามบาทก็ตกเกือบประมาณแสนหนึ่งเนาะ
แม่น
เกือบเกือบแสนทองกันนะ
แสน บ่ฮอดแสน
อืม อันหมู่น้องอู้นี่เป็นลูกสาว
สี่พัน
เป็นลูกสาวคนเดียวบ่มีอ้ายบ่มีน้อง <laughs> ค่าดองเลยอยากแพงหน่อยนึง <laughs>
<laughs> ผู้ใดสิมาเป็นเคยลาวหั่นน่ะฟังเอาเด้อเด้อยังนางยังน้องอู้ยังโสด
เอ๊ยยังเพิ่นก็มีลูกสาวไอ้นี่นะ
ลูกสาวเพิ่นน่ะ
<laughs> ลูกสาวเพิ่นเป็นอันนางงามประจำแขวงไซสมบูรณ์ได้ทุกคน แต่ว่ามื้อนี้บ่ได้มาเนาะ
แม่น
บ่ได้มา
บ่ได้มา
ยังเข้าโรงเรียน
<laughs> ยังเข้าโรงเรียน อ่า ถ้าไปเบิ่งบรรยากาศตอนอ่าเพิ่นแห่เขยมาแล้วกะ
ตอนเพิ่นแห่เคยมาเนาะ
ตอนเพิ่นแห่เขยมาแล้วกะพิธีรีตองแบบเออ
พิธีสู่ขวัญ
ผู้สู่ขวัญนั่นสิเป็นแนวเด้อ <laughs> ตุกตุกไปดูเครื่องตุก
นางตุก
เมื่อแรงเมื่อแรงกะป้านาละกะไปเจอกันตอนหอบเต้นลำวง <laughs> ไป
เกือบเสีย
บ้าวเด้อ อ่านานมาแท้ มาแล้วเคย กำลังที่แท้เคย บัวไปนำนาง เออ เอารถออกนาพวกงาม เอาค่อยไปก่อนไม่เธอจะเอารถไปก่อน มัน เออ มาแล้วนะเคยฮะนะ แมน เอามาไกลๆรถได้มาไกลๆรถได้ ไปตัดเอาแล้วนะ
แม่เท่าแก้ว ช่วยเปิดประตูให้
ถ่ายรถลูกนะ
แม่เท่าเอ๋ยลูกเคยมาแล้ว แม่เฒ่าแก้วช่วยเปิดประตูให้แด่ มือสั่นวันดีเพื่อนฝูงและเฒ่าแก่พร้อมพากันแห่ลูกเขยแม่เฒ่ามา
ได้ลูกบ้างไหม
เจ้าสาวคงคอยหัวใจเลื่อนลอยเฝ้าคอยวิวาโอ้นวลน้องเปิดประตูของข้า โอ้นวลน้องเปิดประตูของข้า เตรียมเข้าวิวาสมปรารถนาดังใจ ค่าดองน้องแพงเงินบ่พอแต่งน้องอย่าเสียใจ ได้กันแล้วจะหามาแทนให้ ได้กันแล้วจะหามาแทนให้ หากบ่พอเท่าใด แม่เฒ่าออกให้ก่อนเด้อ กินก่อนก่อนหลังเนาะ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 อีแม่ เจ้าบ่าวแต่งกายใส่เสื้อสีไพรนุ่งเสื้อไหมเบียงแพเจ้าสาววันนี้ใส่สุดสีใดแดเจ้าสาววันนี้ใส่สุดสีใดแดโอ้มาสมกันแท้สมกันแท้ละเนอ ค่าดองน้องแพงเงินบ่พอแต่งน้องอย่าเสียใจ ได้กันแล้วจะหามาแทนให้ ได้กันแล้วจะหามาแทนให้ หากบ่พอเท่าใด แม่เฒ่าออกให้ก่อนเด้อ กินก่อนผ่อนหลังเนาะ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 อีแม่ เจ้าบ่าวแต่งกายใส่เสื้อสีไพรนุ่งเสื้อไหมเบียงแพเจ้าสาววันนี้ใส่สุดสีใดแดเจ้าสาววันนี้ใส่สุดสีใดแดโอ้มาสมกันแท้สมกันแท้ละเนอ
ไป ไป เออ ได้ละพอ นี่เป็นบรรยากาศภายในตอนสู่ขวัญเนาะหมู่น้องอูกับเจ้าบ่าว <laughs> ตอนนี้ก็อันนี้ก็เป็นญาติพี่น้องทางฝ่ายหญิงแล้วกับฝ่ายชายที่เข้ามาร่วมพิธีสู่ขวัญให้แก่คู่สร้างครอบครัวใหม่ ตอนนี้เพิ่นกำลังอ่านประวัติกันว่า อ่า อ่านประวัติเรื่อง เจ้าบ่าวเจ้าสาว
อัง ชัยยามังกาลังตาโตโลมังสุขังพลังอาวาหาวิวาโหชัยยะมหามงคลวันนี้แม่นวันดีเป็นวันดีที่อาหมดตาโตกตกไม่มีหากแม่นตกไม่จันขันไม่หน่วยนี้หากแม่นขันไม่แก้วคุณนางคุณแน่แล้วจริงได้แต่งผ้าควรอยู่สอนร้อนใส่ลายมีดังไฟผูกแขนมีทางแบนใส่กอยปัด น้อยสวยสังวานอาหารหลายเรื่องมากสัพพาภาคอมชั่วอันมีทางโพพันและมักที่ป่าวังไงเตาดามาลาหอมม่วงเฮาเฮากองแก้วใส่ผ้าควรพากันมามวนเตาเขาตุ้มมาไกวใบทีนี้
อันนี้ระหว่างที่เจ้าสาวกับเจ้าบ่าวเพิ่นกำลังมัดแขนผูกคอต่อแขน
อืม
อันนี้ก็เป็นทาง ผู้ใหญ่เพิ่นมาปูบ่อนให้ คนที่ปูบ่อนต้องเป็นคนที่ ผัวเดียวเมียเดียวจะค่อยปูบ่อนให้ได้แล้วก็เป็นคนดี ไม่น้อยเป็นคนดีวะดีเลยเนาะ <laughs> ดียามบ่หาย
ดียามบ่หายเด้อ
<laughs> ทุกคนก็มีทั้งดีและบ่ดีปนกันนั่นแหละทุกคนเอ้ยบ่มีไผดีไปหมดทุกอย่างนะแม่น้อยเนาะ
ดียามบ่หายเด้อแม่น้อยนิดเด้อ
ดียามบ่หายแม่น้อย <laughs> โอ้ผ้าปูบอนสีชมพู
สี สีบัว
เออสีบัวสีชมพูมาละ
บัว
สีบัวเด้อ
สีสดชื่น
สีสดชื่น ปูบอนให้
วันนี้เจ้าสาวเจ้ามา
ใส
ปูบอนให้เจ้าบ่าวเจ้าสาว
เออบุญเตาบุญพ่อแม่เขาว่าแม่มือนี้วันนี้โอ้มันมีความสุขที่เจ้าเป็นผู้ดัง
กำลังมัดคอ แขน
อ่านกเอียง
เครื่องมันมองนั่งไปประตูอิงฟ้าอยู่นี่
ให้เรียงมันคือเรื่องแค่สองเล่นขอให้เป็นพ่อกรรมแมวเวนี้เจ้า
นั่งลง นั่งลงก็ได้ละเอาไปก็ดู
หักแทนกัน คือดังเจียกเนี่ยก็ให้เพื่อกันดังเจียกทางอย่าได้ห่างจากกันมาเนี่ยโอ้ขอให้เป็นพ่อแก้วแม่ดีโอ้ตอนนี้ไปนะขอให้ดูกันหนึ่งหนึ่งยาวนำกันมาในสร้างครอบครัวนำกันเออถ้าพอ
เออไปเข้าไป
ไม่ใช่เด้อ
ไปหน่ะไปเอาเสื้อโอไว้แม่ ไปนั่นน่ะเอาก่อนโอนี่ไว้ไปไว้นอนนอน
ตอนนี้พี่อูเนาะเอออูคำก็สิได้ไปมัดแขนให้เนาะนี่คือเพื่อนเจ้าบ่าวเพื่อนเจ้าสาวเนาะทุกคนบ่แม่นเพื่อนเจ้าบ่าวได้ลงความเนาะเพื่อนเจ้าสาว
บ่มีอันเดียวเว้าดีใจเนาะ บอกว่าพอ เด้อเด้อดีใจนำหลายๆเด้อที่ได้เป็นฝั่งเป็นฝาแล้วก็ขอให้ฮักกันมั่นแก่ ขอให้เป็นเท้ายอด
ไอ้ค่อยองค์ที่แล้ว
ทองกระบอกยอดเพชรให้มีลูกเต็มบ้านให้มีหลานเต็มเมืองเด้อขอบใจหลายๆ
ใส่
ฮะ ควายเอาดิเด้อ นี่เอานี่เข้าใน
เอาไปทาง เอาไปทางเอาไปทางตะเวนออกก่อน เอาไปทางตังหัวโนน เอาวางไปหมดนะ
ใส่ถึง
ตรงไหนเอาไปที่ลงบ่อนะ
เงินบ่น้อยโพดญาติกันบ่พอว่าติ
ค่อยๆจับเอาบ่ต้องญาติกัน
ญาติค่ะ ติดต่อยาก
นี่ดึงเข้าห่อแล้วบัดนี้นะ
เออผักกันยืน เอาโอ่งเอาโอ่งปะไว้นี่
หนาวบนอยู่บนนอนเนี่ยจะหั่งที่มีละปรารถนา
อันนี้ไม่เป็น เออบนนั่งบนนอนโอ้มาทำมาคูณเออบนนี้แหละบนมาบนนั่งบนมีบนนี้มีแหงโอ้มีทั้งหญิงทั้งชายโอ้มีเงินมีคำลายลายพี่มาลูกเอ้ยอย่ามาพากันขึ้นมามาเก็บเอาเงินเอาคำที่บนนั่งบน
เราก็สร้าง
ไปเอาไปเอาไปเอา
เออเอาหลายๆเด้อ
เออวันนี้น่ะ
ความละมานคานเราออกเด้อ
เก็บอาการได้
เอ้ยแต่สู้เอาแต่ผู้เดียวคือโตได้
อ้อยขวบเนาะลูกเนาะจะมันสร้าง
เอาเงินก่อนอยู่เอาเงิน ไม่ค่อยมักได้เท่าไหร่นะตูนนะมึงเนี่ย
ไทยสร้างลูกตื่นเด้อ
อันเด็กกระจ้าลูกเอ้ยนึงมาอดทนส่งมาอภัยเด้อ
อืม เท่านั้นแหละ
มีเงินเมีย
สองคน
แพงเดียว
แพงเดียว
แต่คำ
มันคงขนมแก่นผัวเดียวเมียเดียว
พวกมีเงินมีคำแท้พวกทางเมียมีเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งแม่บ้านอันนี้เงินอันนี้มีแต่เงินแต่คำเบิ่งแม่
มีหลายแท้
มีหลาย
มีแต่ลูกตลาดจูงบลอน
บ่ได้ขายหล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 ายเด้อคำเด้อ
คมละมานคานเราออกเห็นไหม
เอออาจจะโกนพลนะ
ลูกผู้อยู่คอกไปหน้าบอได้นะ
เงินจะต้องเสื้อไทยเก็บมีแต่เงินแต่คำเก็บ
เก็บเอาเลย
เก็บเอา
โอ้มันขนาดเก็บเงินนี่เนาะ
เก็บเอาเก็บเอาเออ
โอ้ยนานี่เก็บบ่ทันตูน
โอ้ก็ทันเมียแล้วเมียเป็นผู้เก็บเงินเด้
เงยหน้ามา
เออผัวไปหาเมียเป็นผู้เมีย
เงยหน้ามาเบิ่งกล้องให้กับเจ้าไทยหุบตอนนี้
เออตอนญาติเงินกันนี่
แต่คำเต็มพกเต็มไทยไปสร้างลูกตื่นได้แบบนี้นะ
โอ้ให้ได้หลายคนนะให้ได้ร้อยเท่าพันเท่าเด้อ
ช่วยมีพึ่งมีหอนได้แบบนี้นะอู้จะมันบ่อนทางบ่อนมีแท้ว่าบ่อนอยู่ดีมีแห่งบ่อนบ่ได้มีเจ็บมีไข้ มีแต่อันดีมีแต่อันโชคเด้อลูกเด้อบัดนี้เด้อพากันสร้างกันซ่าเด้อบัดนี้น่ะ
กันโดยน้ำเพิ่นแดบปากกัน
โอ้ย จะได้บอกไง เป็นกบผสม
สมกันหาย
นี่ทุกคนพิธีงานสู่ขวัญงานแห่เขยกับได้สิ้นสุดแล้วเนาะก็เป็นประมาณนี้กับมัดแขนแล้วก็พาส่งโตเจ้าบ่าวเจ้าสาวเข้าห้องหอแล้วก็เลวเนาะแล้วงานต่อไปก็สิเป็นงานอ่ากินเลี้ยง อันนี้ก็คือเป็นน้องฮักอูเดอร์อันหามาถ่ายรูปให้มาช่วยงานดอง มีซองปงอ
มีซองตอนนี้ก็คือยังบ่มี
ตอนคือตอนนี้ยังบ่มีแต่ว่าน้องนี่เฮียนสื่อสารมวลชน คนนี้เป็นคนที่ตอนนั้นเราไปเก็บหอยนำกันอยู่ หนองเขียว เออ อันเดียวถ้าอันเฮียนสื่อสารมวลชนถ้าภาษาไทยก็เอิญคล้ายๆนิเทศเนาะ
นิเทศ
คล้ายๆนิเทศศาสตร์เดี๋ยวว่าอันอนาคตที่มีซองเป็นของตัวเองอยู่ ถ้าเฮ็ดซองเมื่อใดอาจจะค่อยสิมาบอกให้ทุกคนรู้นำกันเนาะเออซองอย่างนี้อย่างเฮ็ดเกี่ยวกับอย่างกะคลิปวิดีโอนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนเนาะเอาประเพณีลาวมาฝากทุกคนการเฮ็ดดองอยู่ทางชนบทก็สิประมาณนี้แหละ ถ้าใครมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจพวกเราในคลิปต่อไปเด้อบ๊ายบาย.